ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขาย เกินหน้าเหรียญ ปอป่ามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีครับ พบกับช่องของปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่อง อ่ะรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ปอปาจะมาเปิดกล่องรับเหรียญ รับเหรียญท่านผู้ชมฮะคือแอดมินแจ้งแล้วในนี้มีเหรียญเพียง นิดเดียวเท่านั้นเองนะก็เป็นนักสะสมที่เขาเคยซื้อขายช่องของปอปามาท่านผู้ชมฮะเขาก็มีเหรียญเหรียญเล็กๆน้อยๆเขาก็ส่งมานะเหรียญเดียวเขาก็ส่งสองเหรียญเขาก็ส่งอย่างเช่นกล่องนี้เช่นเดียวกันปอปาทราบมาแล้วว่า เจ้าของเหรียญท่านเนี่ยเขาอยากร่วมสนุกกับช่องของปอปานะเขาจะถามแอดมินมาตลอดส่งแค่นี้ได้ไหมผมอยากร่วมสนุกอะไรประมาณนั้นประมาณนี้อ่ะ แอดมินก็โอเคนะปอปาเห็นว่าในกล่องนี้มีเหรียญไม่เยอะนะปอปาก็เลยตัดสินใจอ่ะเอ๊ะอ่ะงั้นก็นำเหรียญที่นำเหรียญ ที่ผลิตมากท่านผู้ชมฮะ ผลิตมากหาง่ายแต่ยังพอมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญบอกก่อนนะฮะเหรียญแบบนี้เป็นเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายดูให้ดีนะฮะ นะ เป็นอ่าเป็นปัญหาที่สำหรับหลายคนหลายท่านท่านผู้ชมมาปะปาไม่มั่นใจว่าเป็นนักสะสมเป็นนักสะสม นานแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้นเพราะส่วนใหญ่ก็จะส่งเหรียญแบบนี้มาแล้วก็พอเราให้ราคาไปก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเขาน่าจะไปดูจากที่อื่นมาท่านผู้ชมฮะนะว่าราคาจะสูงจะส่งระดับนั้นระดับนี้ก็อ่ะดูกันอีกรอบปะปาจะพยายามจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆแต่ถ้าใครดูสี่ห้าครั้งไม่เข้าใจท่านผู้ชมฮะก็ปะปาเองก็ไม่รู้จะจะให้รายละเอียดยังไงเนาะ อ่ะปะปาก็จะพยายามทำดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะนะปะปาจะให้ดูทำรายละเอียดดูแล้วก็จะเปิดกล่องให้ดูเหรียญในกล่องที่นักสะสมส่งมาขายทีหลังเนาะเนี่ยหนึ่งบาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะ นะอ่ะ ถ้าหากใครขายที่อื่นได้เกินเหรียญละสองบาทปะปาแนะนำเลยนะฮะให้ขายไปก่อนนะเพราะช่องของปะปานั้นเห็นว่ายอดจำนวนการผลิตห้าร้อยล้านเหรียญ ห้าร้อยล้านเหรียญ ประมาณท่านผู้ชมฮะฉะนั้นปะปารับซื้อเหรียญละสองบาทรับซื้อเหรียญละสองบาทเนี่ยต้องเป็นสภาพแบบนี้นะฮะต้องเป็นสภาพแบบนี้ ถ้าสภาพสนิมจับเก่าเขอะเหรียญผุเหรียญพังขัดแล้วขัดอีกอย่างนั้นไม่ต้องส่งมานะฮะทางเราถือว่าเป็นเหรียญที่นักสะสมเนี่ยปะปาบอกนะฮะเขาไม่ได้นิยมเล่นหากันสักเท่าไหร่หรอก นะเพราะว่าไม่ใช่เหรียญหายากเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่าย ทุกๆร้านที่เขาซื้อขายเนี่ยเขาเอามาประดับร้านเฉยๆท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะรับซื้อเหรียญละสองบาทโอเคไหมฮะ ถ้า ท่านจะส่งแบบชนิดราคาเดียวมามาแลกกับเงินช่องของปอปาท่านผู้ชมฮะนะปอปาบอกเลยว่าต้องใช้ใช้กันโอ้โหระดับ หลายหลายเหรียญเลยนะถึงจะได้เงินร้อยก็ไปลองไปคูณเอาละกันอ่ะปอปาวางไว้เข้าใจเนาะหนึ่งบาทเรือหงนะไม่มีราคาสูงนะรับซื้อกันเหรียญละสองบาทแล้วก็หนึ่งบาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยรูปแบบพระเศียรใหญ่นะ อ่ะรับซื้อเหรียญละสองบาทเช่นเดียวกันนึกออกไหมฮะปอปาจะไปเร็วนิดนึงนะฉะนั้นโอเคไหมอ่ะแล้วก็หนึ่งบาท เนี่ยหนึ่งบาทอ่า หลังตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าอ่ะดูเอานะท่านผู้ชมฮะนะดูเอา รับซื้อกันเหรียญละ สามสี่ บาทเท่านั้นเองนึกออกไหมฮะ สามสี่ บาทเท่านั้นเองรายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะอ่ะปอปาจะไปเร็วเนาะ อ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ สามสี่ บาทเท่านั้นเองนะเขาผลิตออกมาแปดร้อยล้านเหรียญบางคนถืออยู่อย่างละเหรียญนี่ก็ปอปาไม่มั่นใจไปดูคลิปอะไรมายังไงจากที่ไหนเนาะก็ เฮ้อท่านผู้ชมฮะปอปาว่าขึ้นอยู่กับการ เข้ามาเรียนรู้และศึกษาแล้วล่ะที่ปอปาเคยบอกไปหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาดูหนึ่งบาทปีสุดท้ายหนึ่งบาทปีสุดท้ายเป็นหนึ่งบาทอ่าครุฑปีหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมฮะครุฑปีหนึ่งเจ็ดอ่าเนี่ยสภาพเห็นไหมฮะไม่มีขาแว่นนะไม่มีขาแว่น ปอปารับซื้อเอาปัจจุบันนี้นะฮะ ปอปาขึ้นให้เป็นยี่สิบสองบาทจากช่องของปอปานั้นรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเองเห็นไหมฮะไม่มีขาแว่นอ่ะเนี่ยไม่มีขาแว่น นะ ปอปาให้ตัวนี้ยี่สิบสองบาทใครจะไปดูคลิป ย้อนหลังไม่มีผลนะท่านผู้ชมนะฮะนะย้อนหลังแล้วไม่มีผลดูคลิปล่าสุดนี้ก่อนนะปอปารับซื้อก่อนหน้าโน้นปอปาให้เหรียญละยี่สิบบาทมาตลอดสำหรับไม่มีขาแว่นดูดูออกไหมฮะเหรียญไม่มีขาแว่นนะเนี่ย ยี่สิบสองบาทถ้าหากมีขาแว่นอ่ะเนี่ยขาแว่นต้องขาแว่นเต็มๆนะฮะนะ ไม่มั่วนะฮะ มีขาแว่นแบบเนี้ยนี่ก็ผ่านการใช้นะ มีขาแว่นแบบนี้ปอปาให้เหรียญละยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกบาทนึกออกไหมฮะ โอเคไหมอ่ะเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาสองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญปอปาบอกล่าสุดไปแล้วว่าไม่ใช่ยี่สิบสี่ล้าน ไม่ใช่ยี่สิบแปดล้านเหรียญ เขาผลิตออกมาสองร้อยสี่สิบแปดล้านเหรียญบางคนบางท่านเขาถืออยู่ท่านผู้ชมมาเขาก็ไปเข้าใจผิดเพราะว่าหาว่าเหรียญรุ่นที่ปาปาให้ดูตรงเนี้ยนะมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญกันมากมายก่ายกองที่จริงไม่ใช่นะท่านผู้ชมอะนะทั่วๆไปร้านรับซื้อที่เข้ามาโฆษณาขายกันเนี่ยเข้ามาประดับร้านด้วยท่านผู้ชมฮะนะก็เข้าใจทาง ทางช่องปาปาแล้วก็ช่องอื่นๆเขาด้วยนะเขาไม่ได้มีราคาอะไรมากมายเลยปาปาเข้าใจบางคนบางท่านถือไว้เหรียญเดียวไงนะบางคนบางท่านเขาไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมไงแต่เขาถือเหรียญหนึ่งบาทเรือหงไว้สิบเหรียญสองเหรียญนะส่งรูปมาประเมินราคาตอนนี้มีปัญหากันมากเลยจนปอปาว่าช่องทั่วไปกับช่องของปอปาเนี่ย โอ้เขาเอาไปมาช่อง YouTube ที่รับซื้อเหรียญเนี่ยเขาจะรับสภาพเราจะไม่ไหวท่านผู้ชมมาเชื่อปอปานะดีไม่ดีท่านผู้ชมมาเขาอาจจะบล็อกเราด้วย เขาอาจจะบล็อกเราด้วยที่ปอปาปอปาหวังดีนะฮะท่านผู้ชมนะบางทีแอดมินเขาไม่ใช่แอดมินช่องของปอปาช่องเดียวนะช่องทั่วๆไปเหมือนกันนะถ้าเราไม่เรียนรู้เลยเนี่ยเราถือเหรียญแบบนี้แล้วพอเขาให้ราคาเวลาทำคลิปเราอาจจะไม่ดูท่านผู้ชมใช่ไหมฮะอาจจะไม่ดูคลิปที่ช่องเขารับซื้อจริงๆแต่เวลาดูเราไปดูคลิปช่องที่เขา จับเหรียญนี้มาบอกราคา สองพัน ใช่ไหมฮะเหรียญแบบนี้มาราคา สองร้อย สามร้อย อย่างนั้นหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะนะพอส่งมาให้ช่องรับซื้อจริงๆเขาก็พอเขาให้ราคาเหรียญละสองบาทไปนะที่ก็ทำคลิปรายละเอียดไว้ให้แล้วจำนวนการผลิตไว้ให้แล้วเหรียญปกติธรรมดาเขาก็ทำไว้ให้แล้ว เขาพูดชัดเจนแล้วแต่เราก็อาจจะมีปัญหากับเขาพอมีบ่อยๆท่านผู้ชมฮะ ปอปาไม่มั่นใจว่าช่องนั้นๆเขาจะบล็อกคุณหรือเปล่าฉะนั้นก็ที่จริงเหรียญตัวนี้ไม่ได้ทำกำไรให้กับช่องเขามากมายนะฮะนะเขารับประกบเป็นอ่าเป็นประดับร้านเขาก็ว่าได้นะที่จริงเหรียญเขามีคุณค่าอยู่แล้วแต่ว่าเราจะศึกษาไหมเหรียญมีคุณค่าเราจะศึกษาแบบชัดเจนไหมท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะหนึ่งบาทพญาครุฑดูนะฮะ เหรียญผุก่อนปอปาไม่รับนะ ไม่มีขาแว่นแบบนี้สภาพส่งต่อได้เกรด C ปอปารับเหรียญละยี่สิบสองบาทนานไปท่านผู้ชมฮะราคาอาจจะลงไปยี่สิบบาทเหมือนเดิมเพราะว่าปอปาบอกเลยไม่ได้ทำกำไรเลยมากมายนะเพราะปอปาตัวนี้ปอปาก็ก้าวกระโดดไปเหรียญอื่นแล้วเพราะปอปาบางทีทำบ่อยๆปอปาก็รู้สึกว่าคุยกับนักสะสมไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่สำหรับนักสะสมระดับขั้นเทพที่เขาศึกษาปอปาแยกแล้วแหละเริ่มแยกแล้วแหละว่าใครที่เข้าใจที่เขาเรียนเรียนรู้ศึกษาเรื่องเหรียญมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเหรียญแบบไหนมีราคาไม่มีราคายิ่งนานวันปอปาแยกออกได้เลยอ่ะท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญนี้ให้จบเนาะ ไม่มีขาแว่นเกรด C ส่งต่อได้เหรียญละยี่สิบสองบาทนะถ้าเหรียญเข้ามาเยอะเมื่อไหร่ปอปาลงไปยี่สิบบาท แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องเข้าใจทางช่องนะไม่ใช่ช่องเอาเปรียบแต่ว่าเหมือนให้เข้ามาลุ้นใครส่งก่อนได้ขายก่อนถ้ามีขาแว่นแบบนี้ผ่านการใช้งานนะฮะก็เหรียญละยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกบาทดูฮะท่านผู้ชมดูแบบมีขาแว่นแล้วไม่มีนะนะฉะนั้นเวลาหลายคนหลายท่านเนี่ยส่งเหรียญแบบนี้มาเนี่ยส่งเหรียญแบบนี้มาเนี่ยจะมาถ่ายถ่ายแบบว่าภาพรวมให้หมดบางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ รวมมาทั้งหมดเลยนะอย่างเหรียญเนี่ยมาเป็นร้อยสองร้อยเหรียญก็แอดมินนะเขาก็จะแจ้งไปว่าเราไม่สามารถจะดูเหรียญของของคุณได้ทุกเหรียญตรวจสอบสภาพ นะฉะนั้นก็ต้องต้องต้องให้ต้องต้องยอมรับความจริงด้วยที่จริงท่านผู้ชมมาเขาผลิตออกมาเยอะนะบางทีถ้าใครมีปัญหามากๆบางทีทุกช่องเขาก็อาจจะไม่อ่านของเราเลยไม่ดูของเราเลยด้วยซ้ำเพราะว่า คือเขาเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่ดูคลิปช่องฉันคุณไม่ดูคลิปช่องผม คุณไปดูตรงไหนไม่รู้แหละแต่ว่าพอมาแล้วพอให้ราคาจริงๆเนี่ยเขาดูเราจากตรงไหนท่านผู้ชมฮะ พอเวลาแอดมินช่องทั่วไปช่องปอปาเนี่ยเขาประเมินราคาเสร็จแล้วก็ อาจจะมีปัญหากับเขานะเพราะเขาจำได้บ่อยๆบ่อยๆเขาดูเลยเอ้ยดูดูบุคคลคนนี้แล้วไม่น่าจะทำ ทำผลประโยชน์ให้กับช่องเขาได้ นะก็ต้อง อาจจะไม่อ่านเลย อาจจะไม่อ่านไม่ดูเลยเลยประมาณนั้นก็อันนี้ปอปาหวังดีนะควรจะเรียนรู้นะส่วนใหญ่จะจะมีปัญหาก็เหรียญเหล่านี้ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญเหล่านี้มีปัญหาปอปาก็พยายามจะบอกแอดมินว่าถ้ามีปัญหาดูดูคลิปอ่าดูเห็นบ่อยๆแล้วก็แอดมินก็ไม่ต้องอ่านเขาก็ได้นะเพราะว่าปอปาไม่มีเวลาปอปาจ้างแอดมินมาเนี่ยให้แอดมิน เป็นผู้ช่วยงานให้ช่องของปอปาเจริญเติบโตไปวันข้างหน้าถ้าเห็นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วไม่อ่านก็ไม่เป็นไรนะใครจะบอกว่าช่องเราไม่รับซื้อจริงตรงเนี้ยไม่เกี่ยวกับเราท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เขาชินเจ้าของช่องก็ชินไปหมดแล้วเขาเดินหน้าไปไกลแล้วเขาทิ้งตรงว่าไม่รับซื้อจริงเนี่ยเขาไม่ได้กลัวความเสียหายแล้วนะปอปาบอกนะเหรียญนี้ผลิตออกมามากนะนะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเกรงไปเลยเลยท่านผู้ชมมาแล้วก็ทางด้านราคานี่ตรวจสอบคลิปวิดีโอให้ดีคนไหนที่มีปัญหาทางด้านราคาเนี่ยท่านผู้ชมมาปอปาจะบอกไว้เลยว่า ปอปาไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือหมายความว่าท่านไม่ได้ดูคลิปช่องของปอปาทางด้านราคาซื้อเข้าโอเคไหมฮะเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมเนี่ยเหรียญเนี่ย เอาเอาล่าสุดไหมเนี่ยซื้อกันระดับห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเนี่ยห้าร้อยถึงหกร้อยบาทอันนี้เป็นตัวอย่างคำพูดนะท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าห้าร้อยบาทเนี่ยเจ้าของเหรียญเนี่ยปอปาว่าเขาศึกษามาแล้วเขาเป็นนักสะสมที่เรียนรู้มาแล้วเขาบอกเลยนะแอดมินจะบอกว่าเอาเราตั้งเริ่มต้นให้เหรียญของคุณส่งส่งภาพมาทางไลน์เนี่ยเหรียญของคุณเราเริ่มต้นที่ห้าร้อยทางนั้นทางนี้ถ้าสวยขึ้นไปอีกคุณป้าป้าอาจจะห้าร้อยห้าสิบรู้ไหมฮะเขาบอกยังไง เอาตามนั้นแหละแอดมินนะเอาตามนั้นแหละแอดมินเพราะว่าเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณปปาเนี่ยท่านผู้ชมเหรียญละห้าร้อยเนี่ยเขาไม่ได้มาจี้แอดมินเลยนึกออกไหมฮะเขาไม่มาจี้แอดมินเลยฉะนั้นปปาก็นานวันเนี่ยทางเจ้าของช่องทั่วไปเนี่ยเขาจะมองเลยว่าเออนักสะสมท่านเนี่ยเขาศึกษามาก่อนเขารู้เหรียญรุ่นนี้ประวัติตำนานเป็นมายังไงจะราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ราคาในท้องตลาดวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่วันโน้นอาจจะราคา หนึ่งพันห้าร้อย แต่วันนี้ราคาห้าร้อยพอเขาศึกษามาเขารู้ว่าเหรียญไหนมีราคาเหรียญไหนเป็นเหรียญเด็ดเหรียญไหนผลิตออกมาระดับ ครึ่งพันล้านเหรียญนึกออกไหมฮะโอเคเนาะอ่าปอปามาทำรายละเอียดให้ดูไม่ใช่ท่านผู้ชมมาปอปาเก่งว่าเหรียญเหล่านี้มากระทบในช่องเขามากๆจะมา ว่าแอดมินบ่อยๆนะอะไรบ่อยๆเนี่ย แอดมินเขาจะบล็อกเอาท่านผู้ชมปอปาเชื่อมั่นแล้วว่าสมัยก่อนไม่มีใครเขาอยากบล็อกแต่สมัยนี้ถ้าสร้างปัญหาช่องมากๆเนี่ยท่านผู้ชมฮะเพราะว่านักแอดมินเขาก็ต้องหาเหรียญที่ว่านักสะสมศึกษามาแล้วคุยรู้เรื่องราคาหลักเหรียญละห้าร้อยเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาเลยอย่างเหรียญเนี่ยราคาไม่ถึงห้าบาทก็มีท่านผู้ชมฮะถ้ามีปัญหามากๆช่องทั่วไปรวมถึงช่องของปอปา เขาอาจจะบล็อกเราได้ท่านผู้ชมฮะปอปาเตือนด้วยความหวังดีฉะนั้นเราจะทำงานให้กับบริษัทห้างร้านสิ่งใดสักสิ่งหนึ่งเรายอมรับกฎและเงื่อนไขเขาได้ท่านผู้ชมฮะเหมือนบริษัทเขาสั่งให้เราเข้างานแปดโมงนะเซ็นสัญญากันนะเป็นลูกจ้างเนี่ยถ้าเราไปเข้าเก้าโมงบ่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งปอปาว่า เนาะ อ่ะก็ไปคิดเอาท่านผู้ชมมาเชื่อปอปาเฮ้ยเนี่ยเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยก็ส่งมาให้ปอปาบ่อยมาก นะ เขาก็เรียนรู้มาแล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วแต่แอดมินนะเพราะเชื่อมั่นแล้วไงนะขนาดเหรียญละห้าร้อยเขายังเชื่อมั่นเลยนะเหรียญเราเนี่ยจะทำชื่อเสียงให้กับทางช่องทั่วไปรวมถึงช่องของปาปาได้เหรียญหายากจะทำชื่อเสียงให้เขาได้ปาปาบอกแบบไม่อำเลยนะฮะถ้าเหรียญเหล่านี้ท่านผู้ชมฮะนะถ้านักสะสมไม่ได้เรียนรู้มาก่อนเลยว่าเหรียญไหนหายากเหรียญไหนเป็นตัวเด็ดเหรียญไหนเหรียญเด็ดนะอย่างนี้แล้วก็ยังมีปัญหาทางด้านราคาบ่อยๆเนี่ย นะเชื่อปาปาเหอะนานวันเนี่ยเขาจะไม่อ่านเขาจะไม่อ่านไลน์เราเลยท่านผู้ชมฮะเขาจะไม่อ่านไลน์เลยฉันไปศึกษาก่อนนะปปาปาบอกนี่ว่าชาวไทยเราเนี่ยเสียอย่างหนึ่งเวลาเขาให้ข้อมูลความจริงไปก็จะโกรธท่านผู้ชมฮะคนไทยไม่ชอบให้ใครพูดผิดหูมันเป็นอันตรายต่อตัวเราเองท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะเราจะ เราจะยังไงเดียวท่านผู้ชมฮะนะ เราไม่โอเคกับเขาช่องทางทั่วไปเขาก็จะไม่โอเคกับเราเขาทำคลิปวิดีโอให้เราได้รับรู้ท่านผู้ชมฮะนะคลิปวิดีโอเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เขาทำให้เราได้ศึกษารู้ราคาเหรียญนึกออกไหมฮะราคาสูงราคาต่ำประมาณนั้นอ่ะปาปาขออนุญาตเปิดกล่องให้เจ้าของเหรียญท่านนี้ก่อนคือปาปารู้จักเขาแล้วแอดแอดไม่รู้จักเป็นอย่างดีแล้วปาปาถึงได้ยืมคลิปเขาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาส่งมาเขาไม่ได้ยากอะไรเลยเขาบอกเขามีอยู่เหรียญเดียวนะเขาส่งมาให้แอดมินนะอยากมาร่วมสนุกอ่าเขามีอาชีพอื่นทำมีอาชีพอื่นทำเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆของเขาแล้วปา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 เนี่ยไม่ใช่จะไม่ค้นดูข้อมูลของเจ้าของเหรียญบางคนบางท่านนะ เนี่ยเขาส่งมาแค่เนี่ยนะแล้วเขาไม่ได้ยุ่งยากเลยแอดมินประเมินราคาไปแล้วแล้วก็แอดมินก็จะบอกว่าทางนั้นทางนี้ดูสภาพเหรียญของคุณก่อนนะเขาบอกได้เลยแอดมินยังไงก็ได้เพราะว่าเชื่อมั่นในช่องทางช่องทุกอย่างก็ต้องเชื่อมั่นกันบ้างท่านผู้ชมฮะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนนะบางคนบางท่านส่งเหรียญหาง่ายมาประเมินราคาราคาบาทสองบาทแล้วบางคนไปดูดูคลิปแต่ละช่องย้อนหลังไปเขานำเสนอไปเมื่อปีที่แล้วราคาเหรียญเป็นอะไรฉันไม่รู้ละฉันจะเอาราคาเดิมให้ได้อย่างเงี้ยปาปาบอกเลยนะว่า ดีไม่ดีเชื่อปาปานะเขาจะไม่อ่านไลน์เราเลยเพราะว่า ท่านผู้ชมฮะ ปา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 เป็นห่วงนะเดี๋ยวเราจะหาช่อง YouTube เขาไม่เจอนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ดูราคาเหรียญให้แม่นยำก่อนนะฮะราคาเหรียญแบบเนี้ยนะแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของเขานะถ้าเราไปดูราคาเหรียญละสามแสนเหรียญละสามหมื่นแล้วเราเราดูแล้วเราส่งขายไม่ได้อย่างนั้นค่อยไปโจมตีเขาอย่าไปโจมตีหมดทุกช่องนะฮะ เนาะโอเคเนาะอ่ะอันนี้เป็นปีห้าสี่เขาติดมาปาปารู้แล้วแหละปาปาเอาเหรียญเข้ามาไม่เยอะปาปาก็พยายามจะมาเอามาทำคลิป แบบอย่างอื่นให้นักสะสมได้เข้าใจด้วยเข้าใจปาปาเนาะอันนี้เป็นปีสี่หกเนี่ยเจ้าเนี่ยเขาเคยส่งมาบ่อย นะเขาศึกษาแล้วไงเนี่ยเขาศึกษาแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมฮะเนี่ยปีสี่หกเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็ได้ระดับสี่ร้อยขึ้นไปหน่อยไหมฮะเขาถึงส่งมานะถ้าคนไม่ศึกษาเนี่ยพอเห็นห้าบาทปั๊บดูคลิปนี้ดูห้าบาทปั๊บไปหาห้าบาทปีสี่เก้ สี่แปด ส่งมาให้เลย สี่เก้าสี่แปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ส่งมาให้เลยเนี่ยบางทีแอดมินเขา เขาประเมินราคาบ่อยๆแล้วเขาก็ไม่ไหวนึกออกไหมฮะเขาจะคิดว่าคุณไม่ได้ดูคลิปช่องเราเลยหรออะไรประมาณนั้นบางทีเราจะส่งส่งเหรียญมาให้ทางช่องทั่วไปรวมถึงช่องประปาว่าเมินเล่นเล่นหัวหัวบ่อยๆท่านผู้ชมฮะเขาจะตีความหมายว่าเราไม่ได้ศึกษาคลิปวิดีโอช่องของเขาว่าเขารับซื้อเหรียญอะไรแบบเป็นทางการนะเราจะส่งเห็นว่าชนิดราคาห้าบาทนะเนี่ยเหมือนช่องประปาเนี่ยรับซื้อปีสี่หกเนี่ยเหรียญละสี่ร้อยขึ้นไปสี่ร้อยยังไม่ได้เลยเนี่ยต้องสี่ร้อยแล้วเนี่ยท่านก็จะไปดูแค่ราคาห้าบาทใช่ไหมฮะแต่ปีพศฉันไม่ไม่ดูละนะเผื่อว่าช่องประปาจะและช่องอื่นจะประกาศรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยเช่นเดียวกันเพราะฉันมีอยู่ประมาณ สิบยี่สิบ เหรียญอะไรประมาณนั้นก็ท่านผู้ชมฮะนะหลักๆดูปีพศด้วยอย่าไปดูชนิดราคานะดูชนิดราคานี่ผิดแล้วนะฮะประปาแจ้งคลิปนี้เลยนะดูชนิดราคานี่ผิด ห้าบาทเหมือนกันแต่ให้ดูที่ปีพศสำคัญที่ปีพศนะฮะโอเคเนาะเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็โดนโดนละสี่ร้อยเหรียญเนี่ยเจ้าของเหรียญเขาได้ละสี่ร้อยจะสี่ร้อยกว่าไหมเดี๋ยวป้าให้แอดมินก็ดูสภาพผิวเหรียญครั้งหนึ่งโอเคเนาะ เอาละคลิปนี้ก็ปาปายืม คลิปกล่องสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้นะคือรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วปาปาถึงกล้ายืมคลิปเขามาทำให้รายละเอียดสำหรับนักสะสมที่ยังไม่รู้ว่าเหรียญเหล่านี้ผลิตออกมามากนะปาปาจะบอกเลยนะฮะว่าอย่าไป คิดว่าฉันถือเหรียญแบบนี้ไว้ฉันจะคุยกับแอดมินอะไรยังไงก็ได้ท่านผู้ชมฮะ หรือช่องอื่นๆน่าดีไม่ดีเขาเห็นเราบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ตอบอาจจะไม่ตอบตอนนี้เขาไม่กลัวคำว่าไม่รับซื้อจริงแล้วเขาไม่ได้กลัวความเสียหายแล้วท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเขาแยกแยะออกแล้วนะอย่างที่ป๋าป๋าบอกระดับเหรียญอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะหายากจริงเนี่ยหายากเนี่ยนะเจ้าของเหรียญเขาอย่างบอกให้เจ้าของช่องบอกว่าตามใจเลยตีราคาตามนั้นเลยเพราะเขาหวังพึ่งพาทางช่องวันข้างหน้าแล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษามาลุ้นมาพูดมาคุยกันท่านผู้ชมฮะเขารู้ไงว่าเหรียญเนี่ย แบบเขาขนาดมีเหรียญเด็ดนะเขายังให้ช่องของปาปานั้นเอาเลยแอดมินนะให้คุณปาปาตรวจสอบ นะราคาเบื้องต้นจะจบที่ตรงนี้แต่ว่าตรวจสอบจะไปจบที่ตรงไหนก็ไม่เป็นไรที่ปาปาทำคลิปให้ดูเนี่ยนะเข้าใจปาปานะว่าจะได้แยกแยะออกว่าเหรียญเหล่านี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญเหล่านี้เขาผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนะหลายร้อยล้านเหรียญอย่างเงี้ยผลิตออกมาแค่เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะนะแสนสองแสนอะไรประมาณนั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขายังส่งมาแบบให้ทางช่องเราได้ตรวจสอบสภาพด้วยนึกออกไหมฮะ โอเคเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วขอบคุณสำหรับเจ้าของกล่องท่านนี้ที่นะไม่อนุญาตก็เหมือนอนุญาตให้ปาปานำนำคลิปเปิดกล่องของท่านมาพูดมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญให้คนอื่นเขาได้รับรู้ด้วยเนาะก็ขอบคุณเจ้าของกล่องท่านนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับนักสะสมที่ดูเหรียญเหล่านี้แล้วเข้าใจปาปาขอบคุณตรงนี้ด้วยโอเคไหมฮะนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ศึกษาให้ดีฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญเหล่านี้ นะช่องทั่วไปรับช่องปาปารับซื้อราวๆเหรียญละสองบาทนะ เขามามาสร้างสีสันให้ท่านผู้ชมฮะนะ สร้างสีสันเฉยๆไม่ใช่เหรียญมีราคาหลักหมื่นหลักแสนนะฮะเนาะอ่ะก็เชื่อในแอดมินด้วยนะฮะเดี๋ยวแอดมินก็จะกดไปเหรียญเก่าระดับเนี่ยเก่าอย่างเงี้ยปอปาเคยทำตัวอย่างให้ดูนั่นทั้งผุทั้งพังแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะแอดมินเขาจะคัดออกนะอย่าไปตีตัวอะไรกับแอดมินช่วงทั่วไปในช่องปอปานะฮะเหรียญไหมปอปาเจอทุกวันเลยท่านผู้ชมนะปอปาก็เลยนำมาให้ความรู้นะเหรียญที่มาเป็นกองเป็นโกยเงี้ยไม่ต้องห่วงนะอย่าไปคิดว่าประเมินราคาขาดตัวแล้วเนี่ยแอดมินเขาย้ำเสมอว่าถ้าเจอเหรียญแบบนี้ทางเราคัดออกไม่รับนะ บางคนบางท่านเขาเข้าใจง่ายเขาให้ท่านผู้ชมเอาเลยแอดมินไปคัดออกได้เลยเขาเห็นเหรียญของเขาแล้วเรารู้ก่อนที่จะมาถึงมือแอดมินแล้วท่านผู้ชมฮะนะเขามั่นใจเลยเขาบอกเอาเลยแอดมินเขารู้ราคาเขารู้จำนวนการผลิตแล้ว บางคนบางท่านก็บอกจะไปคัดออกได้ยังไงรับซื้อเหรียญละสองบาทรับซื้อเหรียญละสิบบาทแล้วไม่ใช่เหรอจะคัดออกได้ยังไงอันนั้นมันเป็นการบีบคั้นเจ้าของช่องท้ายที่สุดเจ้าของช่องแอดมินท่วงช่องทั่วไปก็พูดไงอ่างั้นไม่เป็นไรไม่ต้องส่งมา คือเขาตัดปัญหาเลยท่านผู้ชมมาเพราะเขารู้เหรียญที่ผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญเนี่ยยังไงก็ต้องมีเหรียญผุเห็นไหมฮะเห็นชัดเจนไหมผุพังบางคนถึงขั้นจะไม่ให้แอดมินคัดออก ท่านผู้ชมฮะ ทางช่องเราสร้างมาเราก็น่าไปขออนุญาตจากทางอบตอนุญาตจากทางอำเภอเป็นที่เรียบร้อยลายลักษณ์อักษรที่เรียบร้อยแล้วว่าเราซื้อขายเหรียญวัตถุโบราณนะเราซื้อขายเหรียญอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะของเก่าของโบราณแล้วเขามีลายลักษณ์อักษรชัดเจนในช่องประปาก็มีเหมือนกันนะปปาอยากให้เข้าใจว่าเขาซื้อถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ออกกฎเรียบร้อยแล้วว่าเหรียญแบบนี้ไม่รับแต่ละคลิปเขาก็ทำให้ดูแล้วฉะนั้นปปาอยากให้เราเข้าใจเข้าใจแรกๆเลยผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญเอาง่ายๆจบเนาะไปศึกษาด้วยท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ นะโอเคไม่มีใครก็ไม่รายละเอียดแบบชัดเจนมากๆท่านผู้ชมเขาไม่มีเวลาแต่ปปานั้นสงสารเจ้าของเหรียญอาจจะไปดูช่องอื่นมาโอเคเนาะอาจจะไปดูที่อื่นมาที่เขาไม่ได้รับซื้อแต่เขาทำคลิปเอาจะบอกว่าเอายอดวิวก็ได้นะเอายอดวิวก็ได้ไงเขาก็ทำไปสเปะสปะ ข้อมูลเหรียญทุกวันนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็ไม่ได้อยู่ในทิศทางของพระมหากษัตริย์อยู่บนหน้าเหรียญเราก็ไปกันทั่วทีปทั่วแดนเลยเอาว่าไปก็ว่าภาษาอีสานพูดไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะก็โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่อ่ะสวัสดีครับ